สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยตลาด อยู่บุรีรัมย์นะจ๊ะ ให้ทุกคนทายว่านี่คือตลาดอะไร เอ้า มองไปก็แวบๆ นี่มันลูกชิ้นตัวนี้ <laughs> อันนี้คือตลาดลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ ตลาดสถานีรถไฟ รถไฟบุรีรัมย์ หรือจะเป็นหอนาฬิกา ปักหมุด จี พี เอส มาได้เลยจ้า อันปักหมุดมาโหลดว่าหอนาฬิกาจังสินะ หอนาฬิกาบุรีรัมย์ หรือว่าเป็นลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์มันก็ขึ้นเบิดเด้อจ้ะ หรือสถานีรถไฟบุรีรัมย์ เฮาปักหมุดมาเลย บัดนี้ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็หลายให้กาอากลากจังซี่ล่ะ เข้ามาแล้วแนมเห็นกากซากโลด หม้องใดคนหลายเฮาก็บ่ไปแหย่ อืม เฮาก็เลือกร้าน เอ่อ ร้านที่คนบ่แหย่กัน น้ำจิ้มเพิ่นก็ เฮาก็เคยลองมา สองสามเที่ยแล้วล่ะ เอ่อ ลองทุกร้านน่ะจ้ะ เว้าถึงว่าลองเขาร้านนั้นแหน่ เขาร้านนี้แหน่ ก็ซิมน้ำจิ้มไป น้ำจิ้มกับรสชาติบ่ได้ค่อยได้ต่างกันดอกจ้ะ เพิ่นก็สิมีอยู่ทั้งเบิด เอ่อ สามรสชาติ จะเป็นแบบดั้งเดิมจั่งซี้ อืม เป็นลูกชิ้นน้ำจิ้มแบบทั่วไปอะนะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มพริกสด เอ่อ สีแดงๆ อันอยู่ตรงกลางที่แนมเห็น อ่า อันที่จะเป็นฝั่งขวามืออันดำๆปี้ๆ อันเนี้ยมันก็จะเป็นน้ำจิ้มพริกเผานะจ๊ะ อืม มันจะเป็นสูตรพริกเผาต้นฉบับของเพิ่นน่ะเนาะ เออ บัดทีนี้ อันลูกสาวนี่ก็ได้โอนอัว อัน อันอยากสิซิม อยากสิซิมก็บ่ซิมจักเที่ย เอาคุณแม่ หนูว่าหนูสิซิมปูอัดหนูก็อิ่มอยู่พะนะ เออ พอดีพากันไปกินข้าวมันไก่เด้อ จิลงคลิปข้าวมันไก่ไว้ให้เบิ่งเด้อ บัดทีนี้อันนางก็เลยว่านางบ่ซิม นางก็เลยว่าเอาให้แม่ซิม เอาแม่ซิมก็ได้ แม่กำลังคิดอยากอยู่ว่าซั่นดอก อืม ก็จัดมาหนึ่งไม้ หยำกวบกวบกวบไป อืม อันนี้ซิมน้ำจิ้มอันใด น้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมเพิ่นเนาะ ผักเพิ่นก็มีหลายแฮง แล้วบัดนี้ผักเพิ่นก็คือกรอบเด้ เพิ่นเอาน้ำแข็งนะแช่ไว้ มันก็กรอบแซ่บหั้นนะ กรอบเลยล่ะ เว้าถึงว่าเรื่องกรอบนี่ บัดนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดน้อ เราก็เกรงใจเพิ่นเนาะ กัดคำหนึ่งแล้ว ไอ้ไม้ใหญ่เนาะ มันก็แบบว่า เอ่อ มันก็จ้ำเทื่อเดียวมันก็โมมบ่เบิดอันนั้นนะ บัดนี้ถ้วยน้อยเพิ่นก็บ่มีให้เนาะว่า อันนี้ตักน้ำจิ้ม เอ่อ สำหรับจ้ำผู้เดียวเด้อก็บ่มีนะ เราก็เลยสิเฮ็ดจั่งใดก็ซั้นก็เอาน้ำ เอา เอา เอากระบวยเพิ่นน่ะ ตักน้ำจิ้มมาหยอดจอกใส่น้อยๆ เพราะว่าเราบ่จิ้มน้ำจิ้มหลายหั้นนะ เราย้านมันสมักแหม อ่ะ สมักในที่นี้ก็คือ เอ่อ มันจะสำลักนะคะ สำลักบักพริก เออ บัดนี้ซิมไปสองรสแล้ว เออ ก็แซ่บต่างกัน อ่ะ ลองซิมพริกเผาเบิ่ง อืม พริกเผาก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง บัดนี้ลูกชิ้นไม้หนึ่งมันน่ะซิมไปสามคำแล้ว น้ำจิ้มมีสาม สามรสชาติ มันเหลืออยู่คำหนึ่งสิซิมอันใดดีน้อซั่นดอก <laughs> เดี๋ยว อันก่อนสิซิมก็ เอา โมมแล้ว เอ่อก็กินผักไปนำเนาะมันก็กรอบมันก็แซ่บก็หยำไปโลดแล้วจั่วจะจั่วจะไปอื้อหือมันนัวมากเลยลูกชิ้นยืนกินแนะนำให้มายืนกินที่หน้าร้านนะคะเอออันนี้คนเพิ่นก็หลายเด้อคันคันมานี่โอ้ยอันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์คนเพิ่นก็สิหลายๆแน่อืมมาคุณลูกคุณลูกจะกินไหมมาคุณแม่กินหมดไม้แล้วนะอืมดูว่ามาหนูกินนำแน่เพิ่นมาอืมอันนี้หนูสิกินลูกชิ้นปลาเด้อแม่เพิ่นว่าลูกชิ้นปลาสี่เหลี่ยมปลาเต้าหู้น่ะเพิ่นเอิ้นปลาเต้าหู้เนาะเออนางก็หยำกวบๆอ้าวคุณแม่ลืมถ่ายตัวซั่นดอกกินจนสิเบิดแล้วมันได้สี่ก้อนเนาะนางกินไปแล้วสามก้อนอืมบัดทีนี้เพิ่นก็แซ่บผักหั้นล่ะปกตินางจะบ่กินผักเนาะแต่มาเจอกันกับผักแบบแช่เย็นนะคุณแม่ก็โน้มน้าวคุณลูกสุดขีดคุณลูกอันนี้แซ่บเด้เอออันผักนี่ก็กรอบๆเอานี่เปียงนี่อืมนี่เอาผักชีจีนนี่นะอย่าผักชีจีนน่ะมันแซ่บแม่กินกับลูกชิ้นผักชีลาวแม่บ่เคยกินมันก็สิบ่แซ่บดอกว่าลูกเนาะพู้นกินพอปาน <laughs> กินบ่ปานนั้นช้างเด้หยำกวบๆสี่หน้าสี่หลังอยู่เออแหย่เข้ารูดังก็ไปพองพู้นน่ะอื้อหือแซ่บคักผักมื้อนี้ก็กรอบเด้อคุณลูกเนี่ยอืมนี่สิ่งที่เราได้มานะอันนี้ไม้ละห้าบาทแม่ทุกคนสี่ก้อนแม่สี่ก้อนห้าบาทแม่ไม่ห้าบาทแม่อันที่แต้มสีแดงๆอยู่หม่องดากมันนี่เด้อเออไม่ห้าบาทเบิดเด้นั่นอันซุมในที่บ่ได้แต้มดากนี่สิเป็นไม้ละสิบอืมอันเราซุมทางเทิงก็สิเป็นเอ่อหกไม้ยี่สิบนะคะอืมก็สิน้อยกว่าหมู่ราคาถูกกว่าหมู่หมู่นั่นแต่เราถือว่าลูกชิ้นเพิ่นก็ราคาบ่แพงราคาถูกอยู่เด้อทุกคนเนี่ยท่านผู้ใดสิมาก็มาเลยเด้อค่ะนี่บรรยากาศรอบนอกก็จะเป็นประมาณนี้อืมแล้วก็จะยิ้มแพ้แว่ใส่กล้องแบบนี้นะจ๊ะป้าเราได้แล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะ go home กินอิ่มคนละไม้แล้วเราก็จะเอาไปฝากคุณตาลูกก็ยื่นให้แต่แม่นึกสิกินแต่แครอทแม่บ่แม่นกระต่ายเด้ลูกซั่นดอก <laughs>